ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มีผู้ใดใส่คานบนแล้วเสียงดังแบบนี้บ่ครับ เดี๋ยววันนี้สิพามาหาวิธีแก้ครับ พี่น้องได้ยินเสียงบ่ครับ นี่พี่น้อง เป็นจั่งซี้ หลวมแฮงพี่น้อง มันเป็นแนวใด เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาถอด ซื้อแหวนมาพอบ่บุญ ซื้อมาตัวละ 5 บาทครับ ถอดสลักไปเทียบ ซื้อตัวหนามาสี่ตัว ตัวบางมาสี่ตัว พอบ่ ลองมึง บ่พอก็ไปซื้ออีกตัวละ 5 บาทมึงดอกพี่น้อง นี่ เอาแค่สองเกลียวก็พอพี่น้อง ตอนถอดข้างพุ้นคือบ่เป็นจั่งซี้วะ มันอะไร นี่พี่น้อง คันผู้ใดเป็นคือของผม ไอ้ที่มันโยกได้เนาะ นี่ผมฮองแหวนแล้วเรียบร้อย แหวนตัวละ 5 บาทครับ ซื้อมาตัวหนาสี่ตัว ตัวบางสี่ตัว ที่นี่บัดพอได้ใช้งานมันได้ใช้ตัวบางตัวหนึ่งกับตัวหนาตัวหนึ่งเนาะ ยามไปซื้อก็ถอดสลักไปเทียบด้วยครับนี่ ถอดสลักตัวนี้ไปเทียบ นี่ นี่เนาะ ถอดสลักไปเทียบ นี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แน่นตึบเลย บัดทีนี้
โอ้ย ขี่สบายแล้ว ตกตะลุบบ่ย้านเด้อบัดนี้
บ่มีหนวกหูแล้ว
เขาขี่
ไอ้หนวกหูมันบ่เท่าใดดอกครับ มันสิกินเหล็ก มันสิ
เขาขี่เกียร์สี่เลย บัดเทื่อนี้
นี่ เรียบร้อย
สบาย ตกหลุมไม่ต้องกลัว
วางผาน แน่นตึ๊บ อย่าลืมเด้อพี่น้อง ใส่ตัวหนากับตัวบาง ข้างละสองตัว สองตัวนี่หมายถึงตัวหนาตัวหนึ่ง ตัวบางตัวหนึ่ง ไปครับ เก็บของ ก็ขอบคุณที่พี่น้องเข้ามารับชมรับฟังครับผม